รู้สึกว่ามันแสบมาก โคตรแสบอะมันแสบกว่าเมื่อกี้คูณสองอะ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสไตล์ NESnER นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเนทก็เออแบบ มันว่างเกินไปทุกคนคือเราก็อยากจะเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองนะครับวันนี้เนทนะครับก็จะมาฟอกสีผมกันนะครับทุกคนก็แบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมายังไงนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูเหมือนกันว่าเนทจะจะฟอกสีอะไรนะครับทุกคนนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ของเนทนะครับอย่างแรกนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับทุกคนเขาคือเป็น Lolane Pixxel Hair Bleaching Powder ตัวนี้นะครับอันนี้มันจะแบบว่าฟอกระดับความสว่างให้กับเส้นผมนะครับตอนนี้คือแบบเน็ตคือเน็ตย้อมผมมานานมากๆแล้วทุกคนคือแบบมันก็เริ่มดำแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ก็คือ จะได้แบบนี้ไหมก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกมาแบบว่าสีอะไรนะทุกคนก็เดี๋ยวเนตจะไปสระผมนิดนึงก่อนสระผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะครับแล้วเราก็มาฟอกกันดีกว่าไปทุกคน ครับทุกคนตอนนี้นะครับเนทก็ไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือแบบว่าเช็ดผมนะครับก็เดี๋ยวจะเป่าผมให้มันแบบเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับทุกคนเราก็เอาที่ใส่มานะครับ
ถ้าทำฝ้าไอ้งอยหมดเลยเนี่ย
ใช่
นะ ทำฝ้าหมดละเลยเนี่ย นี่พักไป บ้านผีก็ไม่รู้ตัวเนี่ยมัน
อันนี้นะครับเราก็จะเริ่มแบ่งผมแล้วนะครับผม
มันหยิบไม่ได้ ถึงก็จะหยิบไอ้นี่ได้ไหมมันทำงี้ได้
ใช่ใช่
ไอ้นั่นมันสั้น
ครับนี่เลยครับทุกคนฟอกสีผมครั้งแรกนะครับสีก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับคือชอบสีนี้ทุกคนเอาไงเอาไงดีไปต่อวะไปต่อครับไปนี่ครับทุกคนต่อไปนะครับเราจะฟอกเป็นระดับแปดนะครับอันนี้คือแบบ เราจะใช้แค่ ห่อเดียวนะครับ คือเมื่อกี้ระดับเก้าอ่ะในใช้ไปสองห่อ ครับทุกคน แต่อันนี้คือจะใช้แค่ห่อเดียวนะครับ อ่าทุกคนครับนี่นะก็คือเป็นการฟอกครั้งที่สองนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นระดับแปดนะครับ นี่เราก็จะเน้นแบบว่าข้างบนไปก่อนนะครับ
หมอกอันนี้หมอกวะ
อืมทุกคนครับตอนนี้นะรู้สึกว่ามันแสบมาก <laughs> คือแบบว่ามันโคตรแสบอะมันแสบกว่าเมื่อกี้คูณสองอะทุกคนคือมันแบบว่า <sucks teeth> อ้าย <laughs> มันแสบมากแต่ว่าคือแบบ เพื่อสีที่ดีเนาะ <laughs> แต่มันแสบจริง มันแสบแบบแสบโอ้ย <laughs> แสบร้อนอะ รอบสองนะครับเนี่ยก็จะทิ้งเอาไว้สามสิบห้านาทีนะครับทุกคนแต่คือตอนนี้มันแสบมาก <laughs> คือมันแสบจริงคือมันแสบกว่าเมื่อกี้อีกทุกคนแต่คือแบบ <laughs> มันแสบจริง <laughs> มันแล้วมันแสบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันแสบๆร้อนๆนะทุกคน แบบยิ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 บมากกว่ารอบแรกอีกทุกคน อืมเป็นคนเดียวปะ หรือว่าเป็นคนเดียวคนอื่นเขาไม่เป็นกัน คือเนทอะจะบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนอะเนทอะเคยกัดผมเคยฟอกสีผมแบบเนี้ยบ่อยใช่ป่ะจนแบบว่าเนทแพ้เนทแพ้น้ำยากัดผมอะไรอย่างนี้ แล้วเนทก็ ไม่เคยกัดอีกเลย เนทก็ไม่เคยกัดอีกเลย แล้วเนทก็เพิ่งมา กัดเนี่ยเพิ่งมาเริ่มกัดใหม่เพราะปกติพอเนทย้อมผมอะไรอย่างนี้นะก็คือแบบ จะย้อมสีไปเลยจะติดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นคือแบบไม่กัดแต่รอบเนี้ยเออคือแบบว่าอยากได้สีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่รู้ว่ามันจะออกมาแล้วจะได้สีตามที่ต้องการหรือเปล่าเออก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับทุกคน คือแบบ มันแสบมากเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เนทล้างผมเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับทุกคนคือผลงานที่ฟอกผมครั้งที่สองนะครับทุกคนมันก็จะสีประมาณนี้เลยครับทุกคนมันก็โอเคอยู่นะ <laughs> มันก็ได้อยู่คือแบบสีสว่างมากคือแบบว่าไม่เคยกัดอะไรแบบสว่างขนาดนี้ครับทุกคนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับตัวนี้มันก็จะเป็นแบบว่าตัวยาสระม่วงนะครับทุกคนคือมันก็จะทำให้อ่าเม็ดสีผมเหลืองๆของเราเนี่ยมันก็จะดูดออกไปอะไรนี่แหละทุกคนไอ้ตัวเนี้ยคือเน็ตรู้มาแค่ว่ามันช่วยทำให้แบบว่าสีสีผมอะสีเหลืองๆของเราสีเหลืองสีส้มจากอ่าเส้นผมของเราเนี่ยมันจะดูดออกให้เป็นออกขาวๆอะไรเงี้ยทุกคนเออนี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไป นี่ครับทุกคนเนสก็กำลังสระด้วยยาสระม่วงอยู่นะครับทุกคน <laughs> เนสก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างออกนะครับทุกคน แนะนำเลยนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนใส่ถุงมือกันด้วยนะครับ ไม่งั้นนะครับ มือก็จะม่วงนะครับทุกคนขนาดนี้ใส่ถุงมือนะ มันก็แบบว่ายังแอบม่วงๆนิดนึงนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าว่าจะได้สีอะไรนะครับทุกคน ตะแด
君の虜になってしまえば
เสร็จแล้วนะครับทุกคนคือแบบว่าชอบมาก คือแบบว่าสีสวยอะคือชอบความแบบว่าหม่นๆเทานิดหนึ่งอะครับทุกคนคือแบบคือสีผมคือแบบว่ามันจะเทาๆหม่นๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหม่นๆเทาม่วงอะไรประมาณนี้ทุกคนคือแบบว่าคือสีผมดีมาก คือชอบอะทุกคนคือตัวนี้เลยตัวโนแลนตัวนี้คนมันจะแบบว่าช่วยเติมสีผมให้เราแบบว่ามีความเทาๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนแต่ที่แรกอะคือมันเทากว่านี้แต่นี้แหละไปสระผมเพิ่มเออคือเหมือนแบบว่ามันแค่ใช้ตัวนี้แล้วก็เทาแบบหม่นๆเทาเออแต่นี้แบบไปสระผมเพิ่ม มันก็เลยอ่อนลงนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คือแบบว่าโอเคมากๆเลยครับทุกคนคือแบบใครแบบว่าเออแบบอยากทำสีผมเปลี่ยนเปลี่ยนผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรใครอยากที่เปลี่ยนสีผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนใครอยากทำตามนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็คือฟอกสีผมไปสองรอบนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ตัวโนแลนตัวนี้นะครับก็คือจบได้สีนี้เลยครับทุกคนคือแบบชอบมากคือสีที่ต้องการก็คือสีประมาณนี้ครับทุกคนมันก็แบบว่าคือแบบมันดีอ่ะเออ <laughs> นี่แหละครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เน็ตได้เป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย